คำถามต่อไปจะเล่ารายละเอียดเรื่องความสัมพันธ์นะฮะและถามมาสั้นๆนะครับบอกว่าตอนนี้กำลังท้องนะฮะท้องอยู่ท้องมาได้3 เดือนแล้วนะครับ สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมคะและถ้ามีเพศสัมพันธ์จะทำได้จนถึงกี่เดือนนะฮะจึงจะควรจะหยุดนะฮะและลูกในท้องจะมีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
อันที่หนึ่งนะครับต้องเรียนงี้นะครับว่าการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ย ไม่มีข้อห้ามอะไร
อ๋อครับ
มีได้ตามปกตินะครับ
ครับ
มีได้ตามปกตินะครับยกเว้น 2-3 กรณีแค่นั้นเอง
ที่ท้องแล้วมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้
ไม่ได้นะครับก็คือ1มีอาการแท้งลูก
ค่ะ
นะครับคุณหมอก็จะบอกเลยถ้าคุณมีอาการแท้งลูกนะครับอันนี้มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้
หมายถึงเค
อาการแท้งลูกที่สำคัญก็คือมีเลือดออก
ยมีประวัติว่าแท้งหรือว่าขณะตั้งครรภ์ตอนนั้นเลย
นะฮะ คือประวัติแท้งเป็นอาจินนะครับท้องทีไรก็แท้งทุกทีนะครับหรือว่าขณะตั้งครรภ์นี้มีเลือดออกแล้วก็ไปตรวจแล้วคุณหมอก็บอกเนี่ยคุณ
ค่ะ
จะแท้งลูกนะอันนี้เขาจะบอกเลยว่างดหยุดนะครับอันที่สองนะครับเคยมีประวัติว่าคลอดลูกก่อนกำหนด
หยุดเลย อ๋อเหรอฮะ
นะครับอันนี้เราก็จะห้ามมีเพศสัมพันธ์ นะครับเพราะเราไม่แน่ใจมันจะไปกระตุ้นการคลอดอีกหรือเปล่า
อ๋อ
อันที่สามก็คือขณะท้องแล้วเขาเรียกมีน้ำเดินก่อนกำหนด
น้ำคร่ำ
น้ำคร่ำไหลออกมาอันนี้เราก็จะห้าม
ค่ะ
นะครับพวกกลุ่มพวกนี้ซึ่งเราอันนี้มีไม่ได้
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีของพวกนี้แล้วหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างซึ่งเป็นข้อห้ามเช่นความดันโลหิตสูงอะไรเงี้ยนะครับขณะ
อืม
ค่ะ
ตั้งครรภ์ทำให้เป็นอันตรายไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนอะไรเงี้ยนะครับคุณหมอเขาก็จะบอกว่าให้พักผ่อนมากกว่านะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
การท้องนี่ไม่ใช่เป็นข้อห้ามของการมีเพศสัมพันธ์มีได้ตามปกติเพราะว่า ในขณะที่ร่วมเพศกันเนี่ย อวัยวะเพศผู้ชายไม่ได้ไปทำอันตรายอะไรกับเด็กเลยนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยจะอยู่ในโพรงมดลูกแล้วอยู่ในถุงน้ำคร่ำอีกทีหนึ่งนะครับคนที่กลัวเนี่ยกลัวว่าร่วมเพศแล้วเนี่ยจะทำให้เด็กอันตราย
อ๋อ อ๋อ
อา
จากการที่อวัยวะเพศผู้ชายกระแทกเข้าไปที่ปากมดลูกแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ เขากลัวเด็กตกใจนี่ไม่
คือบางคนบอกกลัวเด็กอาย แต่บางคนบอกอายเด็ก อะไรก็มีนะครับ
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ
คือนี่เราเคยศึกษามีนะครับแล้วเราก็ถามถึงเหตุผลว่าคุณพ่อทำไมไม่ร่วมเพศคือมีหลายคนบอกว่าไม่ร่วมเพศเลยก็ถามว่าทำไมหลายคนก็เข้าใจผิด
ค่ะ
เชื่อไปผิด
นะครับหลายคนก็บอกแหมอายเด็ก
<chuckles>
แต่จริงๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับร่วมเพศได้ตามปกติ
จำนวนเดือนของการตั้งครรภ์นี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะที่เคยเชื่อว่า
ไม่เกี่ยวเลยนะครับแต่ว่ามันมีข้อแม้นิดเดียวว่ามันจะอึดอัด นะครับเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ฉะนั้นบางทีต้องเปลี่ยนท่าร่วมเพศ
อืม
นะครับบางคนเคยนอนร่วมเพศกันเนี่ยผู้ชายอยู่ข้างบนผู้หญิงอยู่ข้างล่างนะครับหันหน้าเข้าหากันเนี่ยมันก็จะใช้ท่านั้นไม่ได้แล้วเพราะมันจะอึดอัด
อืม ครับ
ยิ่ง ท้องโตขึ้นเรื่อยๆก็จะอึดอัดมากเพราะนั้นเราก็มักจะแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนท่านะครับวิธีท่าต่างๆซึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปในขณะที่ท้องแก่เดือนขึ้นเนี่ยนะครับ
เข้าใจ เอาละครับไม่มีผลกระทบอะไรนอกเหนือจาก
ค่ะ
condition ที่คุณหมอให้ไว้นะฮะเมื่อตอนต้น